ทำไมวะ ได้แต่ YouTube
พี่ใหม่บอกว่าพี่ปัดชอบ แล้วมาถ่ายรูปสิไปบอกพี่ปัดเลย
บอกไป
เดี๋ยวพี่ปัดต้องถ่ายมาแล้วกลับมาแล้ว
แต่เขาอาจจะแวะ
ได้ได้ได้ โชว์นะคะ
แล้ว ชอบชอบดู
ชอบใครบ้าง ก็พี่ปัดอยู่เองเพื่อนใช่ไหมบอกว่าอุ้ย INDIGO เลยพี่จ๋า พี่ก็ได้ยินปุ๊บก็รีบเลยเลยน้องปัด
เข้าเฟซบุ๊กอ่ะ
เข้า Facebook
มา
อ่าเฟซบุ๊กเรา
ไปไหน
แล้วก็เข้า dashboard Creator Studio ก็ได้ มันมีอะไรไลฟ์อยู่เปล่าวะ เครื่องมือปะ ไม่มี
ยัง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  อยากอยาก
ตั้งค่าปะ มันไลฟ์อะไรอยู่หรือเปล่า
ของหนูจบไปแล้วนะเมื่อเช้าอ่ะ ออกไปแล้วด้วย
อืม ไม่ได้ว่ะ
อะไรอ่ะ
เฟซบุ๊กมีปัญหามันไลฟ์ไม่ได้พี่
เออ
เอาแบบ
มันไลฟ์ได้แต่ YouTube มันบอกมีข้อผิดพลาดเนี่ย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 
เนี่ยเนี่ย
งั้นลองไลฟ์เฉพาะ YouTube เลย
ไม่ YouTube ก็ได้แล้วพี่ แต่ Facebook ไม่เข้า
เรา ถ้าถ้าเราไม่ลิงก์จาก YouTube ไปอ่ะเข้าเข้าเข้า Facebook อ่ะไลฟ์เฉพาะ YouTube อย่างเดียว
เนี่ย YouTube อย่างเดียวพี่ถ่ายทอดอยู่ แต่ตัวนี้ไม่ได้
ไม่เราต้องไลฟ์จากเฟซบุ๊กอย่างเดียว
ไลฟ์จาก Facebook เราเลยอ่ะ
เออ
ไม่ได้เพราะตัวนี้มันเป็นตัวส่งเข้าไปไง
ไม่แล้วถ้าแบบไม่ใช้ StreamYard อ่ะ ก็ไลฟ์ไลฟ์เหมือนที่เคยไลฟ์อ่ะแค่เฟซบุ๊กไปเลย
แล้ว
เราแค่ Facebook อย่างเดียวได้ไหม
เอา Facebook อย่างเดียว ถ่ายทอดสด
ข้างบนพี่ข้างบน แล้วจะใส่บาร์ยังไงวะพี่
อืม ใส่ไม่ได้
ถ้าใส่มาไม่ได้เราไม่ต้องใส่
อืม
เราก็แก้ไขไปตามสถานการณ์
ภาพยังไม่มา
มันต้องจริงถ้า
เว็บแคม
มันต้องก็ต้องเปิด โอ บี เอสคู่อ่ะ
แต่เสียงมันไม่เข้าอ่ะเสียงมันไม่ได้มาจากนู่น
เออ งั้นลองลองเปิดแล้วปิดไป
ไม่
เปิดปิดเครื่องเลย
ไม่เมื่อกี้ปิดปิดอันนี้แล้ว
ต้องออกจากประตูใหม่ไหมพี่
เนี่ยเหรอ
หรือว่าจะใช้
มันก็ปิดไล